กรณีคนร้ายมีอาวุธมีดท่านอาจจะเจอในหมู่บ้านท่านบ้ายาเลยแทงคนอื่นตายไปแล้ว มีศพเห็นเห็นเลยหรือแทงญาติตัวเองเจ็บสาหัสไปแล้ว อาละวาด เราแสดงตัวหยุดนายแดงนี่ผู้ใหญ่มันก็คว้ามีดวิ่งมาใส่เราเลย ถวายไปเลย ตึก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 ห้าหกนัด ไม่ผิดหรอกครับ ถือว่าป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุเราปฏิบัติหน้าที่อ้างว่าเพราะเหตุปฏิบัติหน้าที่หนึ่งมันเหมือนครูที่เอาปืนสามีมายิงอ่ะ ยิงคนบ้ายาน่ะ นะฮะ สองญาติเขาก็อนุโมทนาสาธุนะถ้าไอ้นั่นตายอ่ะ นะครับแต่อย่าไปบ้าอำนาจแล้วก็ไปยิงเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยนะครับไม่เอา ต้องทำ ใจ นะครับกรณีคนร้ายมีมีดแล้วมันวิ่งชาร์จเข้ามาเลย จะแทงเราอันตรายมากนะมีดเนี่ย